เท่าไหร่คะ
อ๋อ ถ้าเข้าโรงแรมตรงนี้ก็แปดร้อยครับผม ถ้าออกไปนอกสถานที่คือพันห้าครับ
แปดร้อยทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ลุกซ้ายอย่างเดียวครับไม่รับ
ก็มีอะไรกันโอเค ขึ้นรถเลยค่ะ ตอนนี้เวลา ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะคะหอมอยู่ที่ถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพค่ะ ลงพื้นที่จริงเพื่อที่จะพามารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพที่มันมีอยู่จริงในสังคมนะคะ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้ทำคอนเทนต์เพื่อมาล้อเล่น หรือว่ากลั่นแกล้งหรือว่าแกล้งเล่นอะไรทั้งสิ้นนะคะ แขกรับเชิญของเราที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เราจะทำการขออนุญาตเขาก่อนเพื่อที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวของเขา เนื่องจากว่าเราเองก็ต้องให้เกียรติกับทุกๆอาชีพ ซึ่งวันนี้หอมรับแขกจะพาไปรู้จักกับผู้ชายขายน้ำค่ะ อ่ะเราเจอแล้วคนแรกเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามเขาดีกว่านะคะ
สวัสดีครับผม
ครับ เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ ถ้าเข้าโรงแรมตรงนี้ก็แปดร้อยครับผม
ถ้าเข้าโรงแรมที่อื่นคือราคาบวกเหรอ
ถ้าออกไปนอกสถานที่คือพันห้าครับ
อ๋อถ้านอก area นี้จะพันห้าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แปดร้อยทำอะไรได้บ้างคะ
แปดร้อยอันนี้ผมเป็นผู้ชายแท้นะ อันนี้สำหรับผมก็คือว่าลุกไซส์อย่างเดียวครับไม่รับ
อ่าฮะ
ลุกแล้วก็ไซส์นมอะไรให้เอาเอาให้เขาได้ครับผม
อ่าฮะ ก็มีอะไรกันแต่ไม่รับผู้ชายเหรอ
รับครับ รับแต่ว่าผม
ไม่ให้
ไม่แค่นั้นเองครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็เอาให้เขาได้
โอเค ขึ้นรถเลยค่ะ
ได้ครับ
แปดร้อยครับ
แปดร้อยทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ลุกได้รับได้ครับ
อ๋อแล้วค่าโรงแรมใครออก
ก็ลูกค้าเป็นคนออกครับ
พี่ใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นงั้นงั้นขึ้นมาเลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ โอเค พี่ต้นหอมนะคะ คือพี่อ่ะไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก แค่อยากคุยด้วยเฉยอยากรู้จักเรื่องราวตัวเอง
อ๋อ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุยี่สิบหกปีครับ
ยี่สิบหกมาทำตรงนี้นานยัง
พอดีมาทำนี่เดือนกับยี่สิบสองวันครับ
แสดงว่าเพิ่งทำเหรอ
เพิ่งทำครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาคะ
ก่อนหน้านี้ก็แบบอยู่อู่สีรถครับผมเป็นเป็นช่างทำสีรถยนต์
แล้วทำไมถึงมาทำงานอันนี้ได้คะ
อ๋ออันนี้คือผมมาขายพระที่พระที่เก็บไว้ที่บ้านนะหลวงตาให้มาแล้วก็มาเจอพี่ชายคนหนึ่งเขาก็แนะนำผมว่าถ้างั้นเดินตามพี่มาครับผมเดี๋ยวไปยืนแบบเรียกลูกค้าให้พี่หน่อย
เรารู้ไหมที่เขาบอกว่ามายืนเรียกลูกค้า รู้ไหมว่ามันคืองานอะไรไม่รู้
ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลยครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วอะ
สี่สิบสามครับ
ฮะ จริงปะ
จริงครับ
อ๋อ แล้วมายืนตรงนี้นานยังคะ
ก็นานแล้วครับก็คือไปไปกลับกลับครับ
ไปไปกลับกลับหมายถึงอะไรอะ
ก็คือเราไปทำงานประจำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราทำงานอะไรบอกได้ไหมงานประจำเป็นเกี่ยวกับอะไร
พวกขายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมทำงานกี่โมงถึงกี่โมงอะคะตอนประจำ
ก็แล้วแต่ครับคือมันไม่ได้ประจำอะครับคือเราต้องทำดอกไม้ส่งเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ามีงานก็คือทำ
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่เรามายืนนี่คือกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ถ้าออกมาไวก็ประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็คนมันจะเริ่มมีประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
ตอนนี้สามสองครับ
สามสองมาทำตรงนี้นานยังคะ
ประมาณสี่ห้าปีครับ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้เรามาทำงานนี้คะ
ช่วงนั้นผมมีเรียนนะครับก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพ่อแม่ผมก็ฐานะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรครับก็เลยต้องหาเงินมาเพื่อเป็นค่าเทอมครับ
แล้วที่เราทำมาส่งเราเรียนจนจบไหมคะ
ก็จบครับผม
เคยทำงานอื่นมาก่อนไหมคะ
ครับผมเคยทำงานครับก็เป็นงานบริการเหมือนกันเนี่ยครับเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารครับ
อืม ก็คือเป็นพนักงานทั่วไป
ครับ
ทำนานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณสามปีได้ครับ
ปัจจุบันเรามีงานอื่นทำด้วยไหมคะ
ก็มีครับผมมีงานประจำอยู่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่งานหลักของเรา
ครับ
เรามายืนตรงนี้บ่อยไหมคะ อาทิตย์หนึ่งเรายืนกี่วัน
ก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะประมาณวันสองวันครับผมจะไม่บ่อยครับ
คนรอบข้างเรารู้ไหม
ไม่รู้ครับ
แล้วงานแรกที่เราทำเล่าเหตุการณ์มานั้นหน่อยค่ะที่เรามายืนเรียกลูกค้า
มายืนเล่นๆก็คือผมไม่ไม่รู้ไม่ได้เป็นรับงานเลยยืนเล่นนั่งเล่นสว่างแล้วผมก็กลับตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้แล้วก็มาทีหนึ่งได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะผมก็แบบให้ลองทำดูเนี่ยแล้วทีนี้ก็มาทำแบบเรื่องจริงเลยนะก็ไปกับลูกค้าที่
ลูกค้าคนแรกของเราเป็นเพศอะไรคะ
เป็นเกย์ครับพอไปปุ๊บทีนี้อวัยวะเพศเราก็มันก็ไม่แข็งเพราะว่าเป็นเพศเดียวกันแล้วทีนี้ก็ไปก็เออไซส์อะไรให้เขานิดหน่อยแล้วก็ กลับมา
กลับมาโดยยังไงคืนนั้นมันมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นไหม
ไม่มีเลยเพราะผมอวัยวะเพศผมมันไม่แข็ง
ยังไงก็ไม่แข็ง
ยังไงก็ไม่แข็ง
งานแรกค่าตัวเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นพันสองพี่เขาบอกให้พูดพันสองก็ก็ไป
สูงนะสูงนะ
สูง
สูงมาก
ใช่สูงกว่าพวกพี่เขาเนี่ยก็ผมแบบเป็นหน้าใหม่ด้วย
งานแรกที่มีอะไรกับผู้ชายเป็นยังไงบ้าง
ครับผม โอ้รู้สึกว่าผมก็แบบขอโทษเขาเพราะว่าผมเด็กใหม่นะผมยังไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็โอเคแล้วขอ contact ไว้แล้วทีนี้เขาก็ไม่ซีเรียสเขาบอกว่าเอ้ยพี่ก็อยากมาให้ผมเปิดซิ่งให้ดูเขาบอกว่าอย่างนี้เลย
เขาเป็นคนกระทำเราไหม
ไม่ไม่ก็คือแบบเออขอให้ไซส์อันเนี้ยทีนี้ผมก็แบบ
อืม
เออยังไม่รู้งานด้วยนะว่าโอ้ยทำยังไงวะอย่างนี้จะให้แบบเขาพอใจประทับใจเราแต่วันนั้นคือไม่ได้นะแล้วทีนี้มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละมาปรึกษากับรุ่นพี่รุ่นพี่เขาก็แนะนำมึงเป็นผู้ชายแท้มึงต้องแบบกินยานะทีนี้ก็ผมก็ไปซื้อไวอากร้ามาเป็นซองนะซองหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบบาท
อือฮึ เท่ากับต้นทุนเราก็หายไปเจ็ดสิบบาทเราไปบวกกับลูกค้าเพิ่มไหม
ใช่ครับ ก็ไม่ปวดครับกินยาทีนี้ก็ไปกับลูกค้าก็
ก็เป็นผู้ชาย
ก็เป็นผู้ชายแต่นี่คือว่ารับก็ไม่รับคือว่าเอาให้เขาอย่างเดียว
เราจะลุกอย่างเดียว
ลุกอย่างเดียวครับ
ไม่โขกให้
ไม่โขกไม่รับมุกครับ
ทำให้เขากับผู้หญิงมีไหมว่าทำอะไรไม่ได้
มีครับผมผู้หญิงนี่ก็เคยมาซื้อผมนี่ผัวเมียมากันสองคู่แล้ว
แล้วเขาเรียกเราไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปเอาให้เขาเนี่ยครับไปเอาให้เขาดูเลย
เอากับผู้หญิงเพื่อให้ผู้ชายดู
ใช่ ใช่
ผู้ชายร่วมด้วยไหมคะ
ไม่ร่วมครับเขาก็นั่งดูแต่ว่าผู้หญิงครับเป็นคนที่ว่าเขาไม่มีลูกอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเอออยากเปลี่ยนแฟนเขาคือว่าแบบอยู่กันมานานแล้วอารมณ์มันเริ่มไม่มีแล้วทีนี้ก็ เขารักกันเขาก็เลยเออพามาซื้อ
ระหว่างที่เรามีอะไรกับผู้หญิงผู้ชายทำอะไรคะ
เขาก็แบบเออเอาตามสบายเลยน้องพี่ไม่ไม่ว่าหรอกผมก็ขอโทษเขานะพี่ครับขอโทษด้วยนะครับแบบที่ล่วงเกินอะไรแบบนี้
แล้วผมมีอีกคู่หนึ่งอ่ะเขาให้เราทำอะไรคะ
อันนี้ก็ไปเอาเขาเหมือนกันไปเอาแฟนเขาผู้ชายเขาก็แบบโอเคน้องแบบจัดไปเลยเอาให้เต็มที่เลยแต่ว่าถ้าผัวเมียอะไรนี่ผมจะไม่แบบว่าลงลิ้นหรือว่าไม่อันนั้นเลยเพราะว่าเขาเป็นผัวเมียกันถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผมผมทำอยู่
ถ้าเป็นผู้หญิงเราสุดขนาดไหนเรื่องเซ็ก
ก็เบิ้ลสองให้ได้เลยครับ
แปลว่าไม่คิดเงินเพิ่ม
ครับก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มเพราะว่าน้ำแรกนี่ก็ประมาณอยู่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะเพราะผมเป็นอารมณ์ที่ว่าชอบผู้หญิงทุกคนเลยผมไปผมต้องแบบเบิ้ลสองให้เขาเลยแล้วก็ไม่ให้เขารอนานเพราะว่าเรามีแบบนี้อยู่แล้วคล้ายๆกับเรากินไวอากร้าไปมันจะกระตุ้นฮอร์โมนเราอยู่แล้ว
ผู้หญิงเขาก็โอเคเวลาที่เราเบิร์นใช่ไหม
เขา โอเคเขาก็บอกว่าเอ้ยสงสารเธอแบบเหนื่อยไหมอะไรแบบ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นเพศไหนคะ
ผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เกย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราสามารถรับได้หมดเลย
บาง ได้หมดครับ บางทีก็มาเป็นคู่ผัวเมียผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็นคู่เกย์อะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็นผู้หญิงมาก็มีครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคิดราคายังไงคะ
ก็พันห้า
พันห้าอย่างแปดร้อยเนี่ยมันได้กี่ชั่วโมง
ก็เสร็จงานก็กลับเลย
ก็คือหนึ่งน้ำ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วถ้าค่ารถเราก็ต้องจ่ายเองใช่ไหม
ถ้าลูก แล้วแต่ครับบางทีถ้าลูกค้าขี้เหนียวเราก็กลับมาเองเราก็จ่ายค่ารถเองบางทีลูกค้าถ้าใจดีเขาก็จะให้ค่ารถกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันหนึ่งเราสามารถรับสูงสุดได้กี่รอบอะคะ
ประมาณสองถึงสามรอบอะครับ
ปกติเราจะเลิกงานประมาณกี่ทุ่มคะ
ตีหนึ่งผมก็กลับบ้านแล้วครับ
มีแขกทุกวันไหม หมายถึงว่าที่เราได้อะค่ะ
ผมได้ บางวันก็ไม่ได้ก็มีครับถ้าช่วงนี้ได้ทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้ไงครับมันก็แล้วแต่ครับบางทีก็มีลูกค้าประจำนัดหรือว่าออกมามายืนแป๊บเดียวก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยมีลูกค้าบอกว่าให้เงินเป็นรายเดือนเราไม่ต้องออกมาทำงานอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับ
เราเอาไหมคะ
ถ้ามันคุ้มค่าแล้วก็คือเขาเรียกว่าเขาให้อิสระเราแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยมีลูกค้าเสนอต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นครับ
เยอะมากเลยนะ
ถามว่าเยอะมากไหมก็เยอะนะครับ
ปกติเราเลือกรับเพศลูกค้าไหมคะ
ไม่ครับผมก็ต้องไปหมดครับ
มีเงื่อนไขอะไรไหมที่เราจะไม่ทำ
ผมก็รักตัวเองนะครับถ้าจะมีอะไรกันก็ขอให้ใส่ถุงยางครับแต่ถ้าไม่ผมก็ไม่ไปครับ
เราได้ลูกค้าทุกวันไหมคะ
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ครับมันก็มีปัจจัยหลายอย่างครับที่ไม่ได้ครับ
สูงสุดเราสามารถปฏิบัติงานได้กี่รอบคะ
ได้สามรอบครับพี่
เราชอบรับลูกค้าผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากัน
สำหรับผมนะครับผมเป็นเกย์ครับผมก็คงเลือกผู้ชายครับแต่ถ้างานมันมาเป็นผู้หญิงเราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ
แล้ว feeling ในการปฏิบัติของเรากับผู้หญิงอะมันรู้สึกติดขัดหรือไม่ smooth อะไรไหมคะ
มันก็แน่นอนครับอย่างผมเป็นเกย์ใช่ไหมครับความรู้สึกผมก็ต้องชอบผู้ชายแต่เพราะว่าด้วยเรื่องงานเนี้ยครับเราก็เลือกไม่ได้ความรู้สึกที่เราอยากจะมีผู้หญิงมันก็อาจจะไม่ไม่เต็มที่เหมือนกับผู้ชายครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอะอวัยวะเพศของเรามันมันสามารถปฏิบัติได้เหรอ
มันก็ทำได้นะพี่เพราะว่าเพียงแค่ว่าความรู้สึกเรามันไม่เหมือนผู้ชายครับผู้ชายมันจะดีกว่าครับ
เราเวลาให้บริการลูกค้าเคยมีลูกค้าชมเราไหมคะว่าแบบเซ็กดีหรือว่าอะไรเขามีคอมเมนต์ไหม
ก็เคยมีอยู่ครับเออน้องเป็นคนพูดตรงดีแล้วก็เออทำขนาดไหนได้แล้วก็พูดแค่นั้นแล้วก็ผมจะพูดเสมอว่าถ้าไฟทำอะไรพี่ไม่ได้ไม่แข็งผมจะไม่เอาตังค์เลยนะอวัยวะเพศไม่แข็งไม่เอาตังค์แม้สักบาทเดียว
จุดเด่นของเราอยู่ที่ไหนคะ
จุดเด่นของผมก็คือแบบเอาให้เขาเนี่ยครับอวัยวะเพศก็ยังสวยยังหัวแดงอมชมพูอยู่เลยครับขนาดห้าสี่ครับผมความยาวเจ็ดนิ้วครับ
นี่คือจุดเด่นของเราที่เราภูมิใจเลย
ใช่แล้วก็ภูมิใจแต่ที่จริงของพวกพี่เขาก็ใหญ่กว่าของเราเยอะของเราก็แบบก็ present ตัวเองว่าเออของเรายังสวยอยู่ก็เลยแบบอัปเดตราคาเรายังได้อยู่
มี
พูดมา
ลูกค้าที่มาหลงรักเราไหมคะ
อันนี้ไม่มีเลยครับเพราะผมพูดกับ พวกพี่เกย์ไปเลยว่าพี่เอ่อคุยกับผมได้คบได้แบบว่าเราแบบไม่มีความรักแบบเยื่อใยต่อกันผมไม่คิดจะหลอกตังค์เขาเลยก็คือผมไม่ได้รักพี่นะผมเอาความแบบสนุกให้พี่ได้ก็ไม่เคยคิดหรอกว่าเออจะรักพี่อย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่เคยเลย
อืม แล้วลูกค้าผู้หญิงนะคะ เคยมีรัก
ก็มีอยู่ครับ เขาก็มาตามตื้อตามอะไรแต่ว่าก็แบบ
เขาชอบเราก็มี
ชอบมี
ได้คุยรู้จัก background เขาไหมว่าเขาเป็นใครเรียนอยู่ไหม
อันนี้เขาเป็นคนที่ ตอนนี้เขามาลงฝึกงานอยู่ที่นี่อันนี้เขาเป็นคนที่เขามาคุยมาแนะนำตัวแบบเอ้ยมาขอแบบขอ contact อะไรนะ
เขาซื้อบริการเราไหม
ครับผม ซื้อตอนแรกพันหนึ่งเขาซื้อผมพัน
ซึ่งปกติเราแปดร้อย
แปดร้อย
มีอาชีพอื่นที่เรามองหาอีกไหมคะ
ก็เคยคิดอยู่ว่าเอออยากแบบเออเป็นแบบพระเอก เอ็ม วี หนังเอ็กอะไรแบบเนี้ยก็เคยคิดอยู่ว่าก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าถ่ายแบบจะมีตรงมีตังอะไรนี่ก็น่าจะคิดอยากจะทำอยู่
อืม อืม แล้วเราไม่กลัวคนรู้จักเห็นเราเหรอ
ผมคิดว่าผมมาทำงานตรงนี้แล้วก็ยอมรับได้นะเพราะว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมก็เป็นคนแบบอยู่ในเขาด้วยอะไรเงี้ยคนก็จะรู้ผมน้อย
อืม ทำไมเราถึงอยากจะเล่นหนังเอ็กเพราะอะไรเรามั่นใจในเซ็กเราหรือว่าอะไร
ก็ชอบแบบผมก็ชอบแบบเออเพราะว่าผมก็แบบคิดว่าผมก็แบบมีมีดีมีแบบลีลาดีนะถ้ากับผู้หญิง
อืม
ขอรับโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ใครครับเนี่ย
อันนี้ใครพูดเอ่ย
อันนี้ต้นครับผม
อ๋อค่ะนี่อยู่ไหนคะ
อ๋อตอนนี้กำลัง นั่งรถกับพี่เขาครับเอาแล้วนี่ อยู่ไหนเนี่ย
แถวบ้าน
อ๋อว่ายังไงครับว่างไหมหรือว่ายังไงครับผม
แล้วจำได้ไหมเนี่ย
ก็จำไม่ได้เพราะมันเยอะเหลือเกิน <laughs> จำไม่ได้ไม่รู้ว่าใครต่อใครครับอันนี้พูดเรื่องจริง
อันนี้ก็คือมี มีอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้เหรอไม่ไม่ครับอันนี้แค่มันมานั่งรถเล่นกับพี่เขาเฉยๆครับแล้วบ้านอยู่ที่ไหนนะอยู่
เสร็จแล้ว
ว่าที่ไหน
แถว
อ๋อแถวเหรออ๋อ ว่ายังไงครับให้ไปหาไหมหรือว่ายังไงครับ
มาได้เหรอครับยังไงอะ
ถ้าก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะก็คิดแบบค่ารถอะไรให้เราเราก็ไปได้ เท่าไหร่นะ
สามห้าแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราโทรหานะครับ ลูกค้าเขากำลังไปส่งอยู่โอเคครับ ครับ
ลูกค้าที่เราเคยเจออายุมากสุดเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นเกย์ก็ประมาณเจ็ดสิบ
ถ้าผู้หญิงอะ
ถ้าผู้หญิงก็น่าจะราวๆห้าสิบ
แล้วน้อยสุดอะคะ
ถ้าผู้หญิงน้อยสุดก็น่าจะยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองครับถ้าเป็นเกย์นี่ถ้าอายุน้อยสุดก็สิบเก้าครับมัน มีหลากหลายรูปแบบอะครับ
เคย ได้ทิปจากลูกค้ามากสุดเท่าไหร่คะ
สี่พันห้าครับ
ครั้งเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เพราะอะไรทำไมถึงได้เยอะขนาดนั้นอะ
เพราะว่าลูกค้าเมาความเมานี่คือผมก็เมาด้วยแล้วก็ผม อาบน้ำก่อนแล้วก็ไปรอเขาในห้องแล้วเขาก็ถอดแหวนถอดทองเอากระเป๋าตังค์วางไว้บนหัวเตียง แล้วเขาก็ไปอาบน้ำด้วยความเมาเดี๋ยวผมก็เผลอหลับไงครับแล้วลูกค้าก็เมาลูกค้าก็หลับในห้องน้ำเขาถอดทองถอดอะไรไว้เนี่ยผมก็ดูไม่ออกว่าอันไหนเป็นทองจริงหรือทองปลอมครับแล้วผมก็หลับแล้วผมก็ตื่นมาผมก็เอ้าเอาลูกค้าหายไปไหนผมก็เลยเดินตามหาลูกค้าสรุปเขานอนอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็เลยปลุกเขาตื่นสักพักหนึ่งพอเขาหายเมาก็มีอะไรกันแล้วเขาก็ให้ค่าตัวมาหกร้อยแล้วก็ให้ทิปมาสี่พัน เขาถามว่าทำไมน้องไม่ไปผมก็อยากได้นะแต่ผมไม่เอาดีกว่าเขาก็เลยให้มาประมาณนั้นนะครับ
เรามายืนเนี่ยเรามีเพื่อนหรือมีสังคมที่ยืนยืนด้วยกันปะคะ
มีครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนวัยไหนคะ
ก็ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าขึ้นไปอะครับจนถึงสี่สิบ
ก็มีหลากหลายบางคนที่เขาทำงานดีๆมีไหมตอนกลางวัน
ใช่ มีครับบางคนเขาก็เป็นบ้างเขาก็ทำงานออฟฟิศบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยถามไหมคะว่าทำไมเขาถึงมาทำอาชีพแบบนี้
บางคนเขาก็บอกว่ามาแค่สนุกสนุกบางคนก็แบบว่ามาหาเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
และเหตุผลของเราที่มาทำคืออะไรคะ สนุกหรือว่ารายได้
ก็ รายได้มากกว่าครับเพราะว่าไปจุนเจือครอบครัวที่บ้านครับเพราะผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ
ที่บ้านรู้ไหมคะว่ามาทำ
ไม่รู้ครับที่บ้านเขาก็โทรมาถามว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็เลี่ยงๆเขาไปเพื่อให้เขาไม่ต้องเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนที่เราจะมาเจอกันอะหอมสัมภาษณ์มาสองคนแล้วทุกคนคือเขาเดินมามีคุณคนเดียวที่ขับรถมานั่นแปลว่าสถานะทางการเงินคุณก็แบบไม่ธรรมดาฉะนั้นจุดที่คุณยังเลือกที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะมันเพราะอะไรคะ
ครับ ช่วงนี้นะครับผมก็มีภาระบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ผมยังต้องต้องการหาเงินเพิ่มนะครับซึ่งการหาเงินเพิ่มผมเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปหยิบยืมใครผมคิดว่าผมเติมมาได้ผมมีมาได้เพราะผมมานั่งผมด้วยด้วยของผมเองผมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินผมก็ก็ใช้เป็นวิธีนี้ที่ผมว่ามันเป็นวิธีที่ที่ดีแล้วอะครับโดยที่เราหาด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องไปกู้ยืมใครครับ
เคยเจอลูกค้าแปลกๆยังไงบ้างคะ
โอ้โหมีหลายรูปแบบเลยครับพี่แบบดีก็ก็ดีแบบไม่ดีก็ก็มีครับ
ที่ไม่ดีที่เรารู้สึกแบบไม่โอเคเลย
คือ ลูกค้าเขาเขาหนีไม่จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่จ่ายค่าตัวเรา
ครับผมไปเจอ
วิธีการหนีเขายังไง
เขาก็บอกว่าน้องเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาพี่ไปกดตังค์ก่อนแล้วก็หายไปครับ
อันนี้คือลูกค้าผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้ชายครับ
กลัวลูกค้าแบบไหนมากที่สุด
สิ่งที่กลัวที่สุดนี่คือโจรนะครับไม่ใช่ลูกค้าครับสิ่งที่กลัวที่สุดคือโจรเพราะว่าเราก็ต้องคอยระวังเพราะว่ามันมืดด้วยซึ่งมันอันตรายกับเราครับสิ่งที่กลัว
อะไรนะ เคยเจอเจอปล้นยังคะ
ไม่เหลือครับเจอเหมือนกันครับ
เขาเข้ามายังไงคะ
เขาก็มาเป็นแก๊งมอไซค์ครับแล้วก็ถือมีดมาอย่างเงี้ยจี้ให้เอาเงินมานะอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้เขาไปถ้าไม่ให้เราก็โดนนี่คือสิ่งที่กลัวที่สุดทุกๆคนเขาจะกลัวหมด น่ากลัวพี่บางครั้งเราก็โดนแบบมันขับมาอย่างเงี้ยเราเรารู้แล้วมันมาเราต้องหลบไม่ทันอ่ะวันนั้นผมก็ก็อยู่ คือต้องเอาตัวเองให้รอดมันก็ไม่เจอผมอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยมันก็ยืนจี้คนอื่นก็ไปรอดก็คือจะโดนเอาแล้ววันนั้นผมก็ไม่ได้งานมันก็เลยกลับบ้านอันนี้คืออุปสรรคที่ที่เรามาทำงานตรงนี้แล้วแบบรู้สึกมันน่ากลัวครับ
อืม ไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้อีก
เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเรายืนตรงเนี้ยแน่นอนว่ามันเป็น
อืม
เราก็จะโดนตำรวจจับเราก็มีข้อหาแบบค้าประเวณีอย่างเงี้ย
เรามายืนอยู่ตรงเนี้ยที่ขายบริการตรงเนี้ยเราวางแผนอนาคตตัวเองไว้ว่ายังไงคะ
ผมก็เคยวางแผนอนาคตว่าเออถ้าทำเก็บตังค์ได้สักเจ็ดแปดแสนหรือว่าอะไรเนี่ยแล้วทีนี้ผมก็คิดว่าจะไปขอ แฟนอยู่ที่นู่นครับแบบว่าเออแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่บ้านนอกเราแต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรพี่
อืมคุณอยากให้อาชีพของคุณมันถูกยอมรับแล้วถูกกฎหมายไหมคะ
อยากนะครับเพราะว่าอาชีพโสเภณีเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรเขาใครเขาอะว่าถ้าเกิดมาถูกกฎหมายมากยิ่งขึ้นมันก็ยิ่งลดการข่มขืนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือเด็กบางคนที่เขามายืนที่เนี่ยหนึ่งเขาอาจจะมาทำเพื่อความสนุกแต่บางคน เราต้องกลับมองอีกด้านหนึ่งว่าเขาได้เงินส่วนนั้นมาเขาก็ต้องเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเขาอาจจะไปให้ครอบครัวหรือว่าเลี้ยงดูตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบางคนมันชีวิตพื้นฐานมันไม่เท่ากันนะครับ
ก็คือ ก็คือมีหลายคนที่เขาจะต้องดิ้นรนใช้อาชีพนี้ในการอยู่รอดใช่ไหมคะ
เพราะ ใช่ครับโอกาสของคนเรามันมันไม่มีเหมือนกันนะครับ
คุณอยากให้อาชีพนี้มันถูกกฎหมายไปเลยไหมคะได้รับการรองรับไปเลย
ในมุมของผมนะครับผมว่าอาชีพนี้มันก็เป็นอาชีพบริการอย่างหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะให้มันถูกกฎหมายก็ดีนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเขาเพียงแค่ต่างแค่ว่าความสนองหรือความต้องการมันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะกฎหมายน่าจะเปิดโอเพนนะครับ
มีแฟนไหมคะ
ตอนนี้ผมยังไม่มีครับผม
ถ้าวันหนึ่งมีแฟนแล้วอยากจะทำงานต่อไหมคะ
ผมคิดว่าผมก็ต้องต้องหยุดตรงนี้อะครับผมเพราะผมก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเรามาทำอะไรตรงนี้
โสดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็ประมาณสองปีแล้วครับ
คุณคิดว่าสุดท้ายแล้ววันหนึ่งที่คุณเจอรักแท้จริงๆอ่ะคุณสามารถหยุดอาชีพนี้ได้จริงๆเหรอคะในเมื่อมันก็ถือว่าต้องจุนเจือครอบครัวคุณเหมือนกัน
ผมก็จะเปิดใจคุยกับเขาว่าผมเคยผ่านอะไรมาบ้างอาจจะเล่าเรื่องชีวิตสั้นๆที่เราเคยผ่าน แล้วแต่ถ้าเริ่มต้นใหม่กันนะผมมองว่าถ้าเขารักเราจริงนะเขาต้องรับได้ครับพี่
ถ้างั้นหอมอวยพรขอให้คุณได้มีโอกาสเจอรักแท้จริงๆนะคะ ขอบคุณมากที่วันนี้มานั่งพูดคุยกับหอมนะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ